ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับกลุ่มอาชีพผลไม้สดและผลผลิตเกษตรแปรรูปที่บ้านดอนทองอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ กลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปที่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาสู่ระดับสากล จากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เราจะตามคุณสมชายไปชิมกล้วยหอมอบเนย ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากกล้วยหอมทอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสินค้าโอท็อปที่สร้างชื่อของจังหวัดนครปฐมกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่กลุ่มอาชีพผลไม้สดและผลผลิตเกษตรแปรรูปบ้านดอนทองอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์เด่นที่ทำมาจากกล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมปกติก็มีความหอมมีความอร่อยอยู่แล้วแต่เมื่อนำมาอบเนยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจึงอดใจไม่ไหวต้องรีบมาติดดาวให้กับกล้วยหอมทองอบเนยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับมาที่กลุ่มอาชีพผลไม้สดแห่งนี้ก็ต้องมาคุยกับประธานกลุ่มนะครับผมอยู่กับพี่วันดีนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติเกษตรกรต้องเนื้อตัวมอมแมมแต่ทำไมเกษตรกรคนนี้สวยจังครับพี่
สวยเหมือนกล้วย
สวยเหมือนกล้วยโอ้โหได้เรื่องครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ที่นี่มีผลไม้เยอะสามพรานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่มาที่กลุ่มแห่งนี้เห็นมีแต่กล้วยหอมอย่างเดียว
ค่ะ
ทำไมพี่วันดีถึงเลือกเฉพาะกล้วยหอมอะครับ
สัมพันธ์เป็นถิ่นผลไม้สดที่มีชื่อ
ครับ
ชมพู่ฝรั่งสามารถที่จะขายสดได้ดี จริงๆกล้วยหอมของเราอ่ะก็ขายสดได้ดีในช่วงเทศกาล เวลาเทศกาลแล้วจะได้ราคา
ครับ
พอหลังจากเทศกาลแล้วจะไม่มีราคา เราก็เลยมาดัดแปลงเป็นแปรรูปแต่การแปรรูปของเราเน้นสุขภาพเป็นหลัก
อืม
เหมือนกับเรากินกล้วยเลยอะค่ะ เราจะเน้น
เหมือนกินกล้วยจากสวน
ใช่ เหมือนกินกล้วยจากสวนเลย
ถามพี่วันดีว่ารวมกลุ่มกันได้ยังไงครับพี่
ก็เกิดมาจากกลุ่มกองทุนหมู่บ้านของรัฐบาล
เงินกองทุนหมู่บ้าน
ใช่ก็กู้มาแล้วก็เราก็มารวมตัวกันทำกลุ่มขึ้นมา
ครับ มาลงเอยที่กล้วยหอม
ใช่ทำไมถึงเลือกกล้วยหอม เพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยคนทำกันเยอะไม่แตกต่าง
ครับ
แต่เราเลือกกล้วยหอมเพราะเราจะทำให้แตกต่างจากคนอื่นเขาใช่
คือคิดต่าง
ถ้าเราไปยึดกล้วยเหมือนกันเยอะจะล้นตลาดใช่ไหม
อืมครับ
ก็ทีนี้ก็ได้ออกงานวันวิชาการของเด็ก เด็กอนุบาลอ่ะ เขาก็ลองชิมว่าเออคุณป้าอร่อยจัง แล้วเด็กก็ชอบกิน มันก็เลยเกิดไอเดียว่าเรามีกล้วยเยอะใช่ไหม เราก็สามารถที่จะมาทำกล้วยเนี่ยให้เด็กทานได้แทนขนมขบเคี้ยวซึ่งมีผงปรุงรสต่างๆ
ครับ
ก็เลยเป็นแนวทางที่ว่าทำกล้วยเพื่อสุขภาพ
พูดง่ายๆว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากเด็ก
เด็ก
ที่อยากให้เด็กกินกล้วย
ใช่
วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จ
ได้ข่าวว่าได้ ดาวอะไรต่างๆมากมายเลยใช่ไหมครับ
ในปี ห้าสาม ซึ่งเป็นปีแรกของการตั้งกลุ่มทางเจ้าที่พัฒนาชุมชนเขาบอกสู้ไหม ถ้าสู้ก็ลองยื่นคัดสรรระดับจังหวัดระดับประเทศดู ยื่นโอท็อประดับจังหวัดเสร็จแล้วก็คัดสรรระดับประเทศ
ครับ
ผลปรากฏว่าได้สี่ดาวนั่นหมายถึงว่าสินค้าเราโอเคแล้วเป็นที่ตอบรับของคณะกรรมการแล้วว่ามันน่าจะไปได้ส่งออกได้เพราะการที่สี่ดาวนั่นหมายถึงว่าอีกก้าวเดียวมันจะเป็นสินค้าส่งออกได้
ครับ อืมครับ
ทีนี้พอได้อย.เสร็จใช่ไหมคะ จังหวัดก็ส่งไปเป็นตัวแทนที่เขาคัดเลือกสินค้าทั่วประเทศ
ครับ
สามร้อยผลิตภัณฑ์
ครับ
พอดีกล้วยหอมของเราระดับสี่ดาวได้เข้าไปอยู่ในโอท็อปพลัสของสสว
ครับ
เราได้ที่หนึ่งในห้าของภาคกลางหรือยี่สิบในระดับประเทศ
อด เอาอย่างนี้ดีกว่าฟังมาเนี่ยโอ้โห
เยอะมาก
รางวัลยาวเป็นหางว่าว
ใช่
ทำไมถึงได้รางวัลแบบนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่า
ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะมาดูว่าสิ่งที่พี่วันดีบอกนี่นะครับรางวัลต่างๆมากมายแล้วก็ทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับคุณผู้ชม
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการธุรกิจติดดาวนะครับผมก็ยังอยู่กับพี่วันดีนะครับและก็ที่นี่ก็คือ
ค่ะ ลงทอด
ขั้นตอนเขาเรียกว่าขั้นตอนของความอร่อยอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้พี่วันดีครับ
กว่าถึงวันนี้ได้
ครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
หน้าตาไม่เหนื่อย
หน้าตาไม่เหนื่อยภูมิใจที่พากลุ่มมาจะถึงทุกวันนี้ได้การทำกล้วยอ่ะถึงแม้จะชื่อว่ากล้วยแต่มันก็ไม่ได้กล้วยอย่างที่
ครับ ครับ มันไม่ได้กล้วยอืมครับ
ไม่ได้กล้วยอย่างที่คิดค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะการที่เราจะได้กล้วยออกมาในลักษณะที่ที่คุณน้องๆเห็นกันนี้คือว่าหนึ่งเราจะต้องเลือกกล้วยที่มีคุณภาพจะต้องเป็นกล้วยหอมทองเท่านั้นเพราะว่าเนื้อมันจะเหลืองแล้วก็เราจะต้องตัดกล้วยที่ไม่เกิน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนื้อจะเนียนเพราะถ้าเกิน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันอะไม่อร่อยเราก็ปอกเสร็จนะคะโดยการแช่น้ำเกลือ
ครับ
เราจะไม่มีสารอะไรปนเปื้อนใช้เกลือเกลือเม็ดเกลือไอโอดีนธรรมดาเนี่ยค่ะแช่พอแช่เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการใส่ลงกระทะที่กลุ่มนี้จะไม่มีการใส่แล้วพักไว้คือเราใส่เราใส่ไปเราก็ลงกระทะคือทอดเลยด้วยน้ำมันที่ใหม่สะอาด
ครับ ที่บอกว่ามีสูตรเฉพาะความอร่อยของที่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับพี่วันดี
สูตรของเรานะคะเนี่ยค่ะอย่างใส่ลงกระทะเลยทอดใหม่ๆแผ่นชิ้นบางกรอบไม่อมน้ำมันคลุกเคล้าน้ำตาลกับเนยนิดหน่อยเพื่อสร้างรสชาติ
ครับ ครับ นี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของเรา
เป็นสูตรเฉพาะซึ่งเราจะไม่เน้นหวานมากเกินไป
ครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับหลังจากที่ทอดจากกระทะแล้วก็มาด้านหลังนี่คือยังไม่อบเนยใช่ไหมพี่
ค่ะ ตัวนี้ยังค่ะทอดเฉยๆลองทานดูได้นะคะลองดูอร่อยค่ะ
ครับ ทำไมกล้วยที่นี่ร้อนนะครับพี่
ก็เพิ่งขึ้นจากเตา
อ๋อเพิ่งขึ้นจากเตาครับคุณผู้ชมครับ มีความมันอย่างที่พี่บอกก็คือกล้วยหอมที่นี่ต้องมัน
มัน ใช่ มันไหมคะมันอย่างที่พูดไหม
ครับ
และทานเพลินด้วย
อร่อยครับคุณผู้ชมครับรับประทานครั้งใดก็เพลินตลอดเลยครับหยุดไม่อยู่ เขาบอกว่าที่นี่ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนครับกินทีไรก็เพลินทุกครั้ง ไปด้านในดีกว่าครับคุณผู้ชม
ชิมเพลินเลยนะคะคุณสมชาย หวานมันกรอบอร่อยทุกชิ้นอย่างนี้ เคล็ดลับอยู่ที่กล้วยหอมทองผลโตๆตัดมาใหม่ๆ เอามาล้างแล้วสไลด์ลงกระทะทอดกันทันที เพิ่มรสชาติหวานมันนิดหน่อย ก็ได้กล้วยหอมอบเนยแสนอร่อย ใครได้ลองเป็นต้องเพลินอย่างคุณพี่สมชายแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับ รับประทานกล้วยหอมที่นี่หอมอร่อยจริงๆเพราะที่นี่คือ
กล้วยหอมอบเนยเพลิน
กล้วยหอมอบเนยเพลิ นคุณผู้ชมครับทานกล้วยของเขามาตั้งเยอะนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ้าวยี่ห้อเพลิน สงสัยแล้วครับพี่ทำไมต้องเป็นยี่ห้อเพลินทำไมไม่เป็นยี่ห้อวันดีหรือว่ายี่ห้อกล้วยอร่อยหรือยี่ห้อต่างๆแหละทำไมต้องเป็นเพลิน
คำว่าเพลินเนี่ย
ครับ
มันเกิดมาจากอย่างน้องอย่างเงี้ยเมื่อกี้น้องทานแล้วน้องบอกว่า
เพลินอร่อยทานเยอะด้วย
เพลินใช่ไหมคะ อ่ะผู้บริโภคมาทานก็บอกว่าเพลินใช่ไหมคะก็เกิดแรงบันดาลใจว่าทุกคนมารุมกันบอกเพลินเพลิน
ครับ ครับ
ทำไมเราไม่เอาชื่อเนี้ยซึ่งเป็นชื่อที่มีมงคลมากเลยคือผู้บริโภคเป็นผู้เสนอให้เรา
อืม ครับ
เราก็เลยตั้งชื่อมันขึ้นว่าเพลินแบนาน่าชิพ
จากเริ่มต้นมาถึงวันนี้เนี่ยครับพี่วันดีครับกี่ปีแล้วครับ
สามปีค่ะ
สามปีที่ทำธุรกิจนี้มา
ใช่ค่ะ
ใช้ชื่อเพลินมา
เราเพิ่งมาใช้ชื่อเพลินเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมานี่ค่ะเพราะว่าได้จดโลโก้แล้วก็แบรนด์เป็นลิขสิทธิ์คำว่าเพลินเพราะตอนนั้นเราใช้เป็นสินค้าชุมชน
ครับ ครับ มีการพัฒนารูปแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างครับพี่
ต่อยอดมาเรื่อยๆ
เพราะว่าดูรูปแบบแล้วทันสมัย
อย่างด้านหลังซองเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นตำนานเลยค่ะกล้วย นะคะออกมาให้มันเป็นผู้เฒ่า
อืม ครับ
มาช่วยกันปอกเข้าโรงเรือนค่ะ
อืม
แล้วก็เออโอเคนะทำไอเดียนี้แล้วก็เล่าเรื่องราวของของหมู่บ้านดอนทองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็ข้างหน้าก็ทำเป็นคือเราใช้ลิง
ใช่
แต่ว่า
ทำไมต้องเป็นลิงครับพี่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ลิงชอบรับประทานกล้วยใช่ไหม
ใช่และฉลาดปะ
ก็ฉลาดดีฮะ
ใช่แต่ลิงของเราเป็นลิงที่ไม่เหมือนใครคือแปลกลิงแปลกๆของแปลกๆจะได้จำง่าย
ครับ ให้คน ให้คนรับประทานปุ๊บ เห็นปุ๊บจำได้เลยลิงหน้าตาแบบนี้ต้องเป็นเพลินแน่
จำได้เลย ใช่ใช่อย่างตัวนี้เราได้เข้าคัดสรรโอท็อปพัทได้สิ่งผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะคะซึ่งเป็นกล้วยหอมอบเนยรสช็อกโกแลต
อ๋อ เพิ่มรสช็อกโกแลตเข้าไป
ค่ะใช่
คุยมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ยอดขายยอดจำหน่ายยอดทำนี่แต่ละปีแต่ละเดือนนี่เยอะไหมครับพี่
อย่างปีก่อนๆนั้นเราก็ยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มมาไม่กี่ปี
ครับ ครับ
พอหลังจากที่ได้รางวัลของ โอท็อปพัทแล้วก็รางวัลห้าดาวลูกค้าก็ตอบรับช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
อืม
เราก็มีออเดอร์มียอดขายถึงประมาณ สี่แสน บาทค่ะเฉพาะสองเดือน
ต่อ เฉพาะสองเดือนสี่แสนบาท
ใช่
นี่คือยอดขาย
ยอดขาย
วางอนาคตไว้ยังไงครับพี่ จะต้องไปอยู่ตรงจุดไหน ส่งออกไปต่างประเทศหรือเปล่า
ส่งออกอ่ะมีแน่นอนค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าจุดมุ่งหมายเหรอก็จะทำยอดขายให้ดีที่สุดแล้วให้ได้ โตไปเรื่อยๆอยู่ในระดับอาเซียนได้ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา เอ อี ซี ซะด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความตั้งใจดีๆของพี่วดีนะครับ
ใช่
นอกจากทำให้คนในชุมชนมีรายได้มีงานทำแล้วนะครับ ยังทำให้ผู้บริโภคนะครับได้รับประทาน ผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็อร่อยมีคุณภาพด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ทางรายการขอติดดาวให้กับกลุ่มอาชีพผลไม้สดและผลผลิตเกษตรแปรรูปบ้านดอนทองที่รวมกลุ่มกันแปรรูปผลผลิตพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างวิสาหกิจชุมชนให้เติบโตได้โดยไม่ทิ้งวิถีชุมชนเกษตรกรรมค่ะ
ธุรกิจติดดาว